โอ้ย มันกินลูกไดโนเสาร์ไปแล้วน้องๆเฮ้ย เฮ้ย คน หยุดก่อน อย่าเพิ่งขุด นั่นมันซากไดโนเสาร์นี่นะ ว้าว คืนชีพอีกตัวแล้ว
ฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
เฮ้ย น้องๆ นั่นมันไซเรนเฮดนี่นะ เฮ้ย มันเตรียมตัวจะออกอาละวาดอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้ ดูมันสิ มันแอบมองหาอะไรกินแน่เลยอะ ใครจะเป็นเหยื่อของมันเนี่ย โอ้ย พวกเรา หนีแล้วไซเรนเฮดมา หนีแล้วทุกคน อยู่ไม่ได้แล้วไซเรนเฮดมา ฮะ อะไรนะ ไซเรนเฮดมาเหรอ เอ้ย รอฉันด้วยเฮ้ย น้องๆดูสิ เฮ้ย ไดโนเสาร์พากันวิ่งหนีไซเรนเฮดไปใหญ่แล้ว โอ้ย หนีไซเรนเฮดพ้นหรือยังเนี่ยพวกเรา โอ้ย โอ้ย เหนื่อย เหนื่อย
อะ อะไรนะไซเรนเฮดอย่างนั้นเหรอ ว้ายไปดีกว่าฉัน
โอ้ยน้องๆ มันมาโผล่ตรงนี้แล้วเจ้าไซเรนเฮด เฮ้ย ดูดิ น่ากลัว ช่วยพวกเราด้วยครับโอ้ยแย่แล้วน้องๆ ดูดิ เจ้าไซเรนเฮดมันจะกินลูกไดโนเสาร์แล้ว โอ้ย มันกินลูกไดโนเสาร์ไปแล้วน้องๆ เฮ้ย ร้ายจริงๆเจ้าไซเรนเฮด ช่วยด้วยครับ ช่วยพวกเราด้วยโอ้ย มันมานี่แล้ว โอ้ย ลูกไดโนเสาร์สองตัว โดนไซเรนเฮดกินแน่ๆเลยอะ เฮ้ย มันกินลูกไดโนเสาร์สองตัวไปแล้ว เฮ้ย ร้ายจริงๆเลยเจ้าไซเรนเฮดน้องๆ เฮ้ย น้องๆดูสิ เจ้าไซเรนเฮดมันยืนทำอะไรอยู่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง ซากไดโนเสาร์ที่มันกินไปแน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ย น้องๆดูสิ มันทำอะไรอ่ะ มันถมซากอ่ะ มันถมซากไดโนเสาร์น้องๆ เฮ้ย มันถมซากไดโนเสาร์ทำไมอ่ะ มันเคลียร์เฮ้ย น่ากลัว โอ้โห น้องๆดูสิ มันถมซากไดโนเสาร์ไว้ อุ้ย ดูดิ กองซากไดโนเสาร์ที่มันถมไว้ อ้าว มันหายตัวไปแล้วน้องๆ โอ้โห พวกเรา นั่นรถมาทำอะไรนั่นน่ะ มีกองอะไรอยู่ด้วยกองหินน่ะ ทำไมทุกวันเรามาเล่นน่ะ เราไม่เคยเจอกองหินอันนี้เลยอะทุกคน มันเหมือนใครทำอะไรขึ้นมาใหม่ก็ไม่รู้ ใช่สิ ฉันก็ไม่เคยเห็นมาก่อน เรารถบรรทุกมาทำอะไรนั่นน่ะ อย่าบอกนะ ว่าตักหินเพื่อจะไปทำงานก่อสร้าง แน่เลยอะ
อ้าวเด็กๆอยู่นั่น เด็กๆกำลังดูรถบรรทุกเขาทำงานกันอยู่ เดี๋ยวข้าต้องลงไปดูเด็กๆซะหน่อยแล้ว ยาจุง ยาจุงยาจุง
อ้าวคุณฮักสวัสดีครับ เย้ คุณฮักมาด้วย
อ๋อเด็กๆดูได้แต่อย่าเข้าไปใกล้นะตอนเครื่องจักรกำลังทำงานอันตราย
ครับคุณฮักค่ะคุณฮัก
ดีมากจ้ะงั้นเดี๋ยวฉันจะอยู่เป็นเพื่อนนะโอ้โห รถมาทำงานกันใหญ่เลย
เฮ้ย
คนหยุดก่อนอย่าเพิ่งขุดนั่นมันซากไดโนเสาร์นี่นะ
โอ้โหคุณฮักนั่นมันซากไดโนเสาร์นี่ครับ
จริงด้วยเด็กๆเราไปดูกันเถอะว่ามีซากไดโนเสาร์อะไรอยู่ตรงนั้นบ้าง
อุ้ยน้องๆดูดิเขาขุดมาเจอหลายซากเลยอุ้ยเพียบเลยน้องๆดูดิซากไดโนเสาร์ทั้งหมด4ซากเลยอะ รถแม็คโครหยุดทำงานแล้ว โอ้ย
โอเค เราเจอซากไดโนเสาร์ทั้งหมด4ซาก
โอ้ยคุณฮักสุดยอดเลยอะครับ ขุดไปขุดมาเจอซากไดโนเสาร์เฉยเลยอะ
เดี๋ยวฉันจะลองใช้พลังคืนชีพไดโนเสาร์ดูนะเด็ก
ๆอ้าวทำได้เหรอคะคุณฮัก
ต้องลองดูนะเด็กๆยา
ว้าวทำได้จริงๆด้วยโอ้ ดูสิเจ้าไดโนเสาร์คอยาวตัวน้อยคืนชีพกลับมาแล้ว
ยา
โอ้โหคืนมาอีกตัวแล้ว
ยา
ว้าวคืนชีพอีกตัวแล้ว
ยา
ตัวสุดท้ายนี่ไง โอ้ยรถทำงานต่อแล้วน้องๆดูสิ รถเริ่มทำงานต่อแล้วน้องๆ
นี่เปิดอะไรนี่ดูนะ
มีซักลับเหรอ โหแทมแทมแทม ว้าว
เปิดได้แค่นี้
โอ้อุ้ยดูดิมีน้อง LOL นอนอยู่ <laughs> นี่อะไรโอลาฟเหรอโอ้โห
บีบหน้าได้ด้วย
เอ๋ เอาน้องๆดูดิ ใต้เตียงพี่เป็นหนูนะ
อุ้ยสเต็ก
โอ้ทันทันอุ้ยโอ้ยสเต็กอะ ทันมาลื้อของเล่นใหญ่เลย <laughs> ดูดิดูดิ
สเต็ก
เฮ้ยจริงๆด้วย
มีผักมีผัก
เหมือนสเต็กออกกลับหัว นี่
มาเกะกัน
เดี๋ยวปล่อยทันทันลื้อไปฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกสนุกต่อไปนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายโอ้สเต็กเหรอ
แกะแกะแกะ
อุ้ยเดี๋ยวจับเลย เฮ้ยน้องๆมันยืยมันหยุยมืออ่ะ มันเหมือนลูกโป่งอ่ะน้อง
ๆเสียแตกอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเอ้ย
นี่ นี่ดูดู
สีขาวติดตรงกล่องเนี่ย
นี่นี่ ดูดิแม่จะแบบดูทุกคนดูนะ ดูดิมันเหมือนลูกโป่งอ่ะจับแล้วมันใช่เลยอ่ะเหมือนเนื้อลูกโป่งอ่ะ โอ้ยสเต็กทันกินดิกินแบบปลอมๆดิ
อ้ำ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 ไม่กินผักด้วยกินผักด้วย
งามงาม อุ้ยทันแม่ว่าวันหลังเราเอาไปป้อนไดโนเสาร์ไหม ทีเร็กทีเร็กชอบกินเนื้อไดโนเสาร์ยักษ์ไง
อุ้ย มันจับอย่างนี้มันแบบเด้งๆอ่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน